สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC In Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC In Love ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ ครับมาหาน้องน้องบอดไหนคือเก่า
ออกกลางเลย เลยตัวนี้
บ่ออกมันกลับมาคือเก่าไหมมันอาจต้องปักเอง ทุกคนนี่ใช่ไหม
เมียนครับ
ไปที่เพจที่ผมจะปักหมุดนะ ถ้าใครอยากดูอยากเห็นว่าวันนี้ผมมาทำอะไรกับโตเกียวมิวสิกนะครับ ผมอาจจะ
เมื่อนี้เด็กน้อยเขามีการแข่งขันคือมันเป็นรายการแข่งขันรอบเนี้ยคือ
ครับ
เป็นรอบที่แบบว่าเด็กน้อย แบ่งทีมกัน3ทีมแล้วก็ไปเอาคู่มากแต่ละคู่แต่ละทีมนั้นมาเฮดโชว์แข่งกัน
โอ้วันนี้ก็เลยเสียไอ้มาเป็นนั่นตัวแทนของคณะมาแข่งน้ำมูติ
บอละเนาะระดับเนี่ยจะมาแข่งกับมูเห็นอย่างมันเสียเวลา
เอามาอย่างสั่น
เท่าไม่คือเป็นรุ่นพ่อรุ่นอะไรแล้วก็คือมาตัดสินลูกๆเป็นรุ่นพ่อรุ่นใหญ่แล้วอยู่นี่ไม่แต่20ต้นๆเบิร์ดเดย์
โอ้ ยเบิ่งหน้าเนี่ย ฮะ
เออ
20
20ต้นๆอยู่เนี่ยเออพ่อบอยมาหรือยังมาสั่งเอิญนะครับ
เป็นรุ่นพ่อ โอ
ยี่สิแก่ว่าพ่อบอยสีชัยมาหรือยังเราจะถ่ายรูปด้วยนะ
้ โอ้ย หน้าตาก็ธรรมดาล่ะพี่น้องแต่ก็ต้องทำใจเนาะมันก็ไปตาม
ปีนี้ได้อะไรแล้ว
36อย่าง37อย่าไปถามกันเรื่องอายุไรเถอะ
จักล่ะ
มัน
สบายดีที่เขาเนาะอะไรก็ได้เฮ้า
ก็ใครอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้แบบผู้ใหญ่ขึ้นมัน
คือข่อยเลย
จริงๆแล้วคือทำงาน เนี่ย มันก็เหมือนเดิมชีวิตก็ยังวนเวียนอยู่กับการทำงานอยู่ในทุกๆวันแต่ว่าช่วงนี้ ช่วงปิดวงใหญ่เนาะแต่
ครับ
ช่วงออกงานก็จะ มีหน้าที่อีกแบบหนึ่ง
ใช่
ช่วงที่เราซ้อมก็จะมีหน้าที่อีกแบบหนึ่งซึ่งถ้าถามว่า
ปีนี้คือ
มันสบายขึ้นบ่นี่มันหนักคนละแบบคนละอย่าง
แต่ก็พอได้หายใจอยู่
มันก็พอได้หันใจแต่ปกติ2 ปีว่างหันเนี่ยออกอีเวนต์ครับคุณแอนทุกงานเลยเนี่ยเพราะว่ามันช่วงที่ AB มีกระแสมาเนี่ยพี่มีโอกาสพี่ก็คือเราก็รอโอกาสนี้รออยากไขว่คว้าอยากแตะจุดนี้เนาะพอมันมีมาไอ้กับไปตะล่อนตะล่อนน้ำกันสองคนผัวเมียมือละ2-3งาน
คดีใจเพื่อนอยู่พี่น้องอะไรกันอะไรเพื่อน น้องเพชรน้องพ้อยน้อง โอ้ยสะอ่อน
ตัวอย่าให้ด้วยล่ะทนายบอกยังไปซูนแน่นิดหน่อย
บ่ให้ดอกไก่ให้แล้วมิแต่หัว เรื่องที่หัว
หัวกับ หัวต่อหน้าประชาชนซื่อเนี่ยล่ะคนเฮาความรู้สึกมันบ่ลื่นกันดอก
ก็คือแบบว่า
ก็ลุยนะก็สู้
ลุย แล้วแบบมาอยู่ใกล้กันด้วยพี่น้องมาอยู่ใกล้กันแห้งย่างคำกับหากันกับหัวเลยแล้วหมู่บ้านที่นางไปดูแล้วเขาก็ไปดูแล้วบ้านไหนบ้านพี่บอยลอยจอด ขอเข้าไปได้ไหมครับ แต่ว่ายังไม่บิวนะสิ้นเดือนน่าจะบิวสิขึ้นมา
แต่ก็รู้ว่าน้องเหนื่อย คือเราในภาพของที่เราเห็นติดตามความเฮฮาความปาร์ตี้แต่รู้ความรับผิดชอบทุกอย่าง ในปัจจุบันนี้ที่น้องสร้างคนสร้างงานแล้วก็สร้างองค์กรขึ้นมาเนี่ย ถึงจะเล็กจะใหญ่แต่มันก็ ด้วยอายุแค่เนี่ยไอ้ว่าบิ๊กเป็นสุดยอดแล้วที่สามารถสร้างทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ขนาดนี้
บอสสิเฮ็ดไข่น้อยๆตะลองสองคนเองสิแม่ตอนนี้ตะลอง10กว่า แดนเซอร์10กว่าอีกเอ้ยแดนเซอร์6คน พี่เป็ดแง่ไปหนา
ไอ้ ไอ้เชื่อว่ามันไม่มีใครต้องการความยิ่งใหญ่หรอก แต่ว่าเราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจแล้วทำให้มันดี
ใช่
พอทำให้มันดีความมาตรฐานมันจะช่วยผลักดันเราเองมันก็จะใหญ่
อืม
ทุกคนหาทางที่จะเอาตัวรอดเพื่อจะเอาชนะใจเจ้าภาพเอาชนะใจ FC
อืม
มันบ่ได้ที่เฮาพากันเฮ็ดพากัน เขาเอิ้นว่า สร้างทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่แต่เราอยู่จุดนี้เราก็ทำให้มันดีที่สุดเพื่อที่สิให้มันมีงานมีหยังรอเลี้ยงในวงมันก็ใหญ่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเล่น
อืม อืม ครับ เฮ็ดอีหลีเนาะ
อืม
วันนี้รถว่าจะเฮ็ดไปทำไมเฮ็ดทำรถแห่บัดนี้
อืม
อืม
เฮ็ดอย่าเฮ็ดหลายอย่างหลายเด้อล่ะเอ้ยมัน
<laughs> เอามันสิได้ ใส่เงินหลายมันก็ต้องเฮ็ดละเนาะ
คนเฮาตายไปเอาหยังไปบ่ได้จักอย่างนี่
เอาคือเฮ็ดกันเถอะ คือบ่เศร้า คือเฮ็ดใหญ่แบบปีนี้คือว่าหมอลำเด็กเลยคือเฮ็ดใหญ่ฮักแท้
โอ้ยไงก็เฮ็ดตามก็เฮ็ดบา
มือปิดวงไปฮอดหม่องพี่น้องฮอดตี 4บ่ประมาณตี
ไอ้รับ
ฮอดตี 5
ไอ้เทีย
เพื่อนบ้านรับแล้วว่าซั่น
ถึงมันเป็นวันเกิดไอ้ยามมื้อเช้าก็ทำบุญแม่นบ่ล่ะ
เออ ให้นอนซะนอนซะว่าซั่นแต่วันนั้นน่ะคือเป็นจอยเอาดีทั้งงานเนาะ
แม่นแม่นครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังมันถ่ายแต่รูปเลยเมื่อซ้ำ บ่ได้ดริงกิ้งบ่ได้จอยหยังเลย
ไอ้บิว ไอ้บิวเว้าให้ไอ้ฟัง
นัดฉันยังดีเอา
อืม
มึงบ่มาหากูนะมึงยังเสียงเสียกูทาอยู่ไอ้บอยนี่ฮะ ไปฮอดบ๊ายบายพะนะไปแล้ว
อืม ครับ พี่น้องเข้ากลุ่
9,700 ท่าน
มตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดก็จะได้เข้ากลุ่ม
วันนี้นอกจากจะมาเป็นแบบว่าแขกพิเศษแล้ว
ให้ไอ้เฮ็ดหยังแหน่เอาไอ้บ่ฮู้อีหลีเด้นี่พี่น้องเว้ากันสามคำผมเป็นคนบ่ยากเนาะ
จะ เอามือหนึ่งเป็นพยานมือนี่คือใจมาตัดสินกรรมการมี3คนมี
ผมเป็นคนบ่ยากน้องทักไปอ้ายเจ้ามาได้บ่มื้อนั้นมื้อนี้อ้ายก็เลยถามแอนเขาไปซอยน้องได้บ่ซั่นเล่าโอเคปุ๊บอ้ายก็ตอบรับเจ้าโดยที่อ้ายบ่รู้เลยมันสิให้กูมา <laughs> มึงยังบ่รู้เลยนี่
ไม่ก็คือวันนี้มีการแข่งขันอยู่แล้ว
อืม
จะมาให้รองเพื่อนซื้อมันก็คือสิบเลิศก็ต้องมีการตัดสินให้แน่เพราะว่าแบบ
อืม อืม
ผู้บริหารใครไอ้ผู้บริหารนั่นใจเกินร้อยมาก็ต้องตัดสินช่วยหน่อยกรรมการ3คนครูชัยอัยลา
อืม ตัว อืม
กับพี่บอยแล้วก็กับอาจารย์มขหนึ่งท่าน
คอมเมนต์อ้ายก็เป็นสายย่องล่ะเพราะว่าอ้ายอยู่ในโหมดของ
สติแน่
คนโลกสวยอ้ายย้านทัวร์แม่ล่ะ ช่วงนี้ตั้งแต่
ข่อยก็มาเพราะอะไร
การทำมาหากินนี่อ้ายแบบปวดประสาทแล้วอ้ายบ่พร้อมที่สิรับทัวร์อ้ายเลยบ่ค่อยตีผู้ใด
เบิ้งอยู่กับเบิ้งข้าวอยู่ข้าวเจ้ากับไก่เบิ้งอยู่อันนี้นู่น แต่ว่ากับบุญญาณนั่งคุยกันกับพี่น้องโทรหากันกับนี่จะเดินขายเตือกับขายที ผมมีเรื่องอื่น
ขนาดใส่พิซซ่า
ลามึงไปเบิ่ง
ขนาดสีนวดเด็กก่อนสิเว้าครับน้องเนี่ยสีนวดตลอดว่า
มึง ไปเบิ่งที่
คือห่อนเงินน้อยอยากให้เขาซื้อให้
มึงไปเบิ่งตือกูแน่ตือกูบักงานเหมือนเด้เป็นแต่คือเอ็ดแต่เฮ็ดนั่นอันนี้
แถวนั้นเขาขายเท่านั้นเด้ล่ะเขาแถวนั้นเขาขายนี่แต่ไอ้ขายอัน
ขายแพงอีหลี ขายแพงอีหลี
แมน
ตรงนั้น
เอาอีหลี4-5 ล้านไอ้
4.6
เออไอ้โต3 ล้าน 5 เนี่ย
หนักเห็นบ่นี่แหละนี่นี่สิละนี่
คือแบบว่าพี่น้องกันเด้นี่ล่ะซ้ำโตได้ฟรีเพราะว่าโตซื้อปุ๊บมืออื่นโตขายโตได้กำไรทันที
ชาติบ่ ยันบ่
อีหลี
ชาติบ่มันคือเป็นแบบนี้
แล้วมันบ่มีหม่องสิสั่งเลยเด้เพราะว่า ตึกมันพื้นที่มันถนนเส้นนั้นมันมีอยู่แค่นั้น แม่นโตอยากได้ปานใดมีเงิน10 ล้านก็สร้างบ่ได้เพราะว่ามันเขาสร้างเต็มหมดแล้วฉะนั้นไปซื้อของง่าย
ใช่ ถูกต้อง มันอยู่บ่พี่น้อง
ผ่อนก็ได้แต่ว่าภายในปีเดียวมันจบ
พี่น้องซอยไข่แม่ขอหยิบพรเอาเงินไหนเอาพรเล่า
<laughs>
ไม่ตอนนี้คือกำลังจะทำเป็นนั่นบริษัทอนาแต่คือสิเฮ็ดมอง
กับมาปักหลักอยู่ขอนแก่นแม่นบ่หมายถึงแบบสั่งใจคักแล้ว
แมนครับ สร้างแบบว่าบอซื้อมาเริ่มต้นมาฝืนผู้อยู่ของมาอยู่นี่เบิร์ด
มันก็เป็นจุดศูนย์กลางไงน้องศูนย์กลางทุกอย่างการเดินทางก็สะดวกไปจังหวัดใดในอีสานเนี่ยมันก็พ่อไปพ่อมาอยู่
ใช่ แมน
นะเพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง
มันไปง่ายกรุงเทพก็ลงง่าย
ครับ
ก็เลยมาตกอยู่ขอนแก่นสามซาบ่เคยมาขอนแก่นจ้าเถื่อคือเป็นคนมา
แต่ว่าเคยมาเรียนอยู่นี่อยู่แม่นบอก
เรี
คือว่า
ยนผู้เรียนมันพานแบบไปบ่ได้แบบอยู่มั่งมือสองมือแล้วกลับ
อืม
พอมาอยู่ดีแล้วโอเคมันบริษัทเรามันอยู่นี่ได้แล้วบุคลากรเรานักร้องสามารถเราอยู่นี่หมด
อืม อืม
คนในงานเขาก็อยู่นี่
อืม
พนักงานบริษัทอยู่นี่หมดทุกคน
อืมอืม
ก็เลยต้องมาอยู่นี่
อืม
สนุกอีกแล้วหนุ่มหล่อแพ้คู่
อืม
อันนี้นุ่มโสดอันนั้นนุ่มว่าโสดลูกสอง
ลูกซองแล้ว
แป๊บเดียวเนาะ
<laughs> น้องไออยู่น้ำกันยี่หลีเราก็สิเข้า3 ปี แต่ว่ามันช่วงเวลาคือพอมันมาอยู่ตรงนี้แล้วมันต้องได้ทำงานตลอดทุกอย่างมันก็เร็วๆไปหมดล่ะมันก็เป็นอีก feel หนึ่งล่ะตอนนี้ไอ้ห้างที่ไอ้ก็โอ้อยากไปมาล้ำมาลอย
ทำร้อยใส่อีกเขาก็แห้งล่ะ สิมาร้อยให้ข่อยร้อยผู้เดียวซะ ให้ข่อยไปมาแล้วมาร้อยผู้เดียวซะ
บ่ก็ไปกับเมียล่ะไอ้บ่เคยไปใส่ผู้เดียวดอกอยู่ใน
เนี่ยพี่บอยเราเสือฟังอยู่ในโอวาท โอวาทคืออย่างนี้ไป
บ่อยู่ในโอวาทได้ติเขาแม่นตามมาเทละบาทนี่ลบบัตรมาเป็นคุณตัว
สวัสดีครับ บัดเนียนเมื่อไหร่พ่อเราอยู่ร้านเนี่ยย่าง
อืม
เราเหลือกงานมาใส่บูไปพอกัน
อ๋อ
ได้เบรกว่ากันบักโดนหนึ่ง
อืม
นั่นแหละก็พอเสือจุดไทยบ่ได้พอเยอะเทีย เชื่อบอสบอยปังชัว
โอ้ยน้องคือมันคนละรุ่นครับเราเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราอยากเป็นคนที่อยู่ได้อยู่เป็นเราต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่ บางครั้งในคนความคิดของคนรุ่นใหม่มันจะมีอะไรใหม่ๆที่จะตอบโจทย์กับคนใน คนใน skill หรือว่าอยู่ในรุ่นเดียวกันกับเขา
ครับ
ถ้าเฮาเนี่ยเฮาสิฝังใจแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันดีแล้วแล้วเราจะไม่ยอมรับคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม อืม
เราก็จะกลายเป็นคนที่ล้าหลังหรือการที่สร้างผลงานอะไรก็แล้วแต่ไอ้ก็เบิ่งตัวอยู่เด้ในไอ้ก็เบิ่งวิธีการนำเสนอวิธีการอหย่างของเจ้าไอ้ก็ยอมรับ
ก็นำเสนอแบบสไตล์ของเจ้าของนี่ล่ะมาอยู่นี่ก็ไม่เคยทิ้งสไตล์ตัวเองแต่แค่ปรับเปลี่ยนตะกี้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้มาอยู่เฮ็ดแบบใหม่โอเคเออคนชอบก็เลยเฮ็ดไป
อืม อืม อืม
ซุมื้อนี้คนมักอีหยังแปลกใหม่ซ้ำที่มาล่ะคนชอบอะไรใหม่ๆเก่าๆคนก็เบื่อ
แล้วเขาไม่ชอบอะไรที่ยืดเยื้อเด้มีอย่างบอกตรงๆคนในยุคนี้คือเขาชอบอะไรที่มันตรงๆ
ใช่มีอะไรปั๊บแปบเบ้าบึ้ม อืม
เข้าใจง่ายๆ ศรัทธาด้วยหัวใจเงียบแล้วจบแล้วไม่รู้ไปทางไหนหลังจาก ตอนจบไป
มีหยังวะ
เอี่ยง
FC ยองกันเอง
โอ้ มึงเจ้าอย่ามาหายองกันห่างเทียเป็นแต่นายเป็นแต่นายแต่นายที่บ่ได้หูจักกันเห็นกันในเฟซซื่อๆก็ด่ากันด่ากันเป็นน้ำเป็นตอนเป็นตูเป็นตา
พี่น้องฝ้าวซื้อบัตรเด้อฝ้าวซื้อบัตร <laughs> เป็นเรื่องปกติ
หมู่เจ้าม่วนคือเบิ่งหม่องมันม่วนหม่องมันบ่ม่วนก็พยายามผ่านแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจกัน
แล้วเรามารอติดตามว่าโตเกียวมิวสิกจะไปเห็นหยังก็ เอ้าคือเห็นมอเตอร์ไซค์สวนเป็นบองอะไรนี่ เห็นอะไรอยู่พื้นติดโต๊ะก็เย็น
แม่นไอ้ก็ไล่
ว่ากระดูกกระเดี่ยวแห้งผมมีหมองเปลี่ยนนี่สิเป็นโรค
ไอ้ก็เฮ็ดบ่ได้นั่นดอกหมายถึงบ่มีโชว์มีหยังก็
โต๊ะเก้าอี้แม่
แฟนเพลงผู้เพิ่นคิดฮอดก็มีเนาะ
ผมไม่โชว์เขาก็เบิ้งเขาว่าเขาขึ้นฮอดเขาบอกให้น่าเบิ้งเขาอยากเบิ้ง
เพิ่นคิดฮอดก็มีไอ้ก็พอได้มา นี่ล่ะพอให้ได้เล็กเด็กน้อยได้แสดง
อืม
ทุกคนครับลูกน้องแต่ละคนเนี่ยเขาบ่แม่นว่าแค่มาทำงานแล้วเอาเงินอย่างเดียวเด้แต่ที่มากไปกว่านั้นคือทุกคนอยากแสดง
อืม อืม
อยากแสดงอยากมีเวทีให้ขึ้นอยากแสดงออกผมก็เลยจับ
หิวเขาหิวไหม
หิว
หมอลำมันหิวมาอยู่แล้วล่ะ
เลยจับมาซะ
พ่อบอยก็พาน้องเพชรน้องพลอยมาสักแป๊บกันแน่ซานอยู่ใส่บุญละล้านก็ได้
อยู่กับแม่ครับเพิ่นถ่าย MV อยู่นี่อยู่สวนนันทนานี่ครับ
อืม เมื่อนี่พี่แอนไทยมีเพลงใหม่เอาเพลงเจ้าสิปล่อยเพลงใดก่อนเมื่อใดก่อนสปอย
วันที่8นี่แห่งแงมแห่งงามแมน
เอามืออื่นมือฮื้อมือตื้อนี่ตัว มือ
แห่งเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมากเอ้ยคักแท้นอ
ถามบอกดิกูร้องทั้งวันไหม
ลองอีหลีลองให้โหลด
กูร้องไปมือ
อัพสตอรี่พ่ออายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ห้องให้แน่เด้อ
ให้ลองไอเดอร์
ให้อาย
แต่ว่าถ้าเตียนเตียนยากแห้งเตียนไม่ไหวดอก
ก็เด้งเด้งโหลดรัวๆเลย
คันโต
อืม
คันโตร้องนี่อายสิดังบักคักเลยดิ กูสิเฮ็ดโตถือบ่น้อคันดังมานี่กูซ้อมดังก่อนเด้อ
อ๋อ ซ้อมดังสู้มันในบ่ดังเตะ
เอาคันถ้ามันมีเพลงนี่ปังขึ้นมาโตคันน้องร้องให้อายก็สิดังไปกว่านี้อีก
อ๋อ คันดังแล้วก็บ่แม่นก็ รับสายโทรศัพท์แน่คันดังแล้วก็ได้
โอ้กูเหลียวเบิ่งคนบ่น้อบานเนี่ย
สิบ่เบิดทั้งปากเตะ
สิบ่เหมือนอยู่ทั้งป่าปกติโอ้ย
ไม่หรอกเราทำไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ใช่คนอย่างนั้นต่อให้เราดังแค่ไหนเราก็ทำไม่ได้
แม่น
พี่บอยให้บ่ได้เพราะว่าเราเป็นคนอย่างสั่น
เฮา อ้ายบ่ลืมคำพูดเจ้าของดอกล่ะอ้ายเป็นคนจังซี่โตอยู่หน้ายามใดอ้ายก็เป็นเว้านัวหัวม่วนแบบนี้ตัว
แค่บ่ได้
เออแค่บ่ได้เจอกันบ่ได้เจอกันบ่ได้เจอกันบางครั้งไม่ได้แสดงออกทาง
แมน
Facebook ว่าโอ้ยฮักน้องโพสต์หาน้องสั่นจังซี่แต่ความรู้สึกในใจเรามันแน่นอนอยู่แล้วเจอกันตอนไหนก็ยังมีความรู้สึกเดิมๆให้กัน
เพลงติดหูเพลงนี้ดังแน่
พี่น้อง
แห่งแยงแห่งงาม
แฟนคลับของน้องบิ๊กแชร์ให้เชียร์ให้ในเด้อเราก็ไปเรียนมันมีแผ่นเสียงในแพลตฟอร์ม
เบิ่งแห่งงาม หมื่นกว่าคนนี่วันที่8บอหมื่นกว่าคนนี่จะโมง
6 โมงแลงครับ
6 โมงเย็นนะครับพี่น้อง6 โมงเย็นโอ้ย เป็นศิลปินคนแรกที่ปล่อยเพลง6 โมงเย็นพอหลังๆมาเขาปล่อยแต่9
ครับ
โมงเช้าเบิด
แม่นพระเจ้าปล่อยยามมื้อเช้า
เปลี่ยนมาก็ดี คอยก็สิเปลี่ยนแล้วคอยข้านตัว9 โมงเช้าเราพอตื่นมาบ่ทันเพีย
ปั่นเนี่ยมันขึ้น